จบงัวจบแควาะมาจบมึงข่าวหนาเข่ายุพี่น้องไงนอนสบายดีป้าลุงแนมสบายดีโอ้ยสบายดีโอ้ยบ่ได้มาดิผมลาแต่โดนเนี่ยได้พี่น้องไหยเนาะบ่ได้เห็นกันรุ่นเติบแล้วเนาะเข่าจนฉีกออกมากอ้านน้อดีแต่ว่ารุ่นเบิ่งเนาะฉีได้จักชอบจ้ะว่าแม่ก้าวคงให้นั่นมันตัวเนี่ยตัวให้ไงนะมัด ตัวให้ได้เข่าตะก้าวตะก่าวได้เนาะไี้เข่าเนาะรำหันกับมันยากชิชามชามชอบชีโชพุ่นได้แต่หันหันตะก้าวกะขานี่มานี่กันงั้นโอ้ชามชิชิชิพุนเอออันนี้ชิฮอดอยู่ว่าเช้าปีนี้เนาะชิฮอดอยู่ว่าชิบชอบเนาะบดนี่เอาได้อยู่ละมานงามอยู่ได้นาะอยู่นึ่งซ้อมงามเป็นโบงามอยู่พี่น้องเลยงามเป็นโบนแมันมงามไปเสมอเพราะว่าเอฟซีพิ่นเห็น ทางน้องแล้วน้องต้นกล้าพี่น้องอยู่ซ่โปนเนาะมาพังเข็มไปแต่คนสีแทงเข็มใช่มงคข่งมุงนี่นี่นี่แทงเข็มปักเข็มใช่แ้วก็เอาไปผ้าซดใชอ,อแล้วก็บีบนวดบานน้ำมันทามทางเพหมอเพิ่นหักษาแบบพังเข็มเนะาะเรียกว่าเท้าเพิ่นว่ะคือบผ้าตู้เม่เจ้าไปรักษาเบิ่งแน่ว่ะานฮะ ยากได้เหม็นได้แต่หมักไม่หมักตอกนี่แล้วนี่พี่น้องเลยเนาะนี่อันนี้หมักแตงแม่แม่บึงโยู์หันทางในมันมียังหันบึงโยู์หันหมักแจงแจงไปเก้ามีใส่ตะก้าหมักแตง,ม,แตง,แตง,งมีใส่มีมในนะวะเนาะอ้าวมีมยังเถะนี่นะฮ่าบึงเห็นเงินพันลงพันลืมอยู่น้ำสุ่มักแจงไปจกักเนาะอ้าวหวิจาแล้วเฮ้ยเออ นาะตัดภาพบรรยากาศลงมาให้มาหน้าเมื่อนี้พี่น้องเลยลงมาพี่นาะมาดินมาแอ็นน้ำเมตุ้ยก่อนพี่น้องเลยเอ่อบ่ได้มาดินมาแอนน้ำเล่าแต่ดนนาะเอ่อเป็นจังไดเขาในให้ในหน้ามีแเต่หยาว่าสันพี่น้องเลยทางเมย์พ่นบอกว่าปีหน้านี้ให้ดำเอาว่าสันนาะบอกให้วานเอาลองเมืองก่อนพี่น้องไอปีแรกนาะเอ่อยังบ่เคยเห็ด กือว่าจันกระไดพี่น้องไดปีนี้ลองวานบึงมดเลยเนาะก็ถือว่าเสียไปประมาณให้นึงเนาะเอ่อให้นึงถือว่าสละและวัสดุมม่ติหยาได้พี่น้องเลยแต่ว่ากุเข่าก็ลายอยต่หยากระลายรุ่นเบิงนอกว่าสิได้จักชอบพี่น้องไงทวายมากไดพี่น้องเด้อเนาะว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าให้นี่มันสิตกเป็นเข่าจักกระสอบเนาะพี่น้องเนาะ กะสิบัวหอดบ่สืบสอบเนาะเออได้สืบสอบกะยังดีได้สวัสดีพี่น้องไงเอาา้าเนาะกะทนย่นเวลาในการดำมันกะบ่ได้เต็มมิกเต็มหน่วยประเด็นแล้วพี่น้องไงโบคือดำแล้วเนาะเอ,าอ้าจังไดก็ได้ซ้ำใดกับซ้นำนั่นแลว้ววาสัุทราพี่น้องไงเอากะบ่ได้คัดสนเรื่องเข่าเรื่องน้ำเพราะปรนเด็เนาะกับเฮ็ดไปพี่น้องไงมันบ่มีขู่มีคน,นเนาะเฮ็ดตามกำลังที่มีวัสดุทราบ เอา้าพี่น้องมื่อนี้มาดิบมาแอนน้ำตูเมย์พงกอนเนาะเพิ่นนั่งผูกต่อซอล้อถาลูกาสาวเพิ่นไปวัดไปว่าบ่เมื่อนี้โบเห็นพี่น้องไงลูกเคยกับลูกสาวเพิ่นออกไปเที่ยวปะให้เพิ่นนั่งเฮี้ยวอยู่กับหลานสาวเพิ่นสองคนเนาะเอเอเ้าก่อนอื่นพี่น้องไงเนาะกับทักทายสบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื่อสุขสุขคน มาอนี่พาพีพานองลงมาพี่เออพี่น้องไงเนาะลงมาดินมาแอนน้ำตู้แม่เนาะมาเบ่งง้อเบ่งควายก่อนพี่นองไเมื่อนั้นเพิ่นขายไปสี่โตเออเนาะขีดคาดดาวาพี่น้องไงบัวไวแล้ว,วลเราวะไรแต่งง้อแต่ละมือเนาะเออหอยขายไปน้ำสี่โตเราเวาไปไรเติบเราก็ไดพี่น้องไงเออแปนเอ,อิดเติดบาดนี้เพราะว่าหญ้ามันบัวคอยมีเนาะแปนมันกินแต่มุงเก้าพี่น้องไงเออเกี่ยวกับบัไวเนาะ เพราะว่าปกติก็มีแต่เบาบุญสารวันเพิ่นเกี่ยวให่เพิ่นบมไดยูเนาะพากันขึ้นไปเนือหลายมือ,อกลับลงมาเราเฮ็ดพี่น้องไอซีโตหายวับเนาะเอ้าพี่น้องเนาะไปผู้เพิ่นนัน่งรอถ่าผู้ใดอันนั้นพี่น้องไอเนาะอยูห่มหมักต้นม่วงพี่น้องไอเนาะทางเบาจันมีเสืเ้อผ้ายิ้วตู้เมย์นิดนึงพี่น้องไอเนาะแบ่งเนะงินลำเงินเดือน เงินเดือนออกพอดีก็เลยสิปลากันมาเซาไผ่เพื่อนก่อนพี่นเราไงเนาะหยับเสกถุงหมักแดงเพื่อนนี่แหละเอ้าเนาะผูเออดูหอนเอาขนาดเนาะมือนี้เนาะนั่งอยู่โฮมไม่โฮมตอกพี่นเราไงนั่งมองเบิ่งให้หน้าหย่าว่าสัะเออดูที่เอื้อมเตืมอยู่นั่งอยู่ต้นไม้เนาะอน ห่อนลงมาอาบน้ำห่อนว่ะเออเป็นนี่ใดนั่งอยู่นี่นั่งนั่งลงมาอาบน้ำมันห่อนกค่อยเมึงเข่ามึงน้ำมึงอือหัวกับบุพุทธบุพี่โยงหัวกับพ่องัวบบบนี้หัวกับพ่องัวแดี๋น้องนิ้วน้องขึ้นมาเตรงเฮี้ยนเลยคนข้าวของเข่าเด้อว่าตอนเที่ยงพุนกินข้าวกินน้ำนะบ่กินแล้วก็หน่อไม้ต้มเอแต่ตอนนั้นตอนเที่ยงพุ่นแหละตอนแรกนี่ ยังไม่ได้กินยังให้น้องนิ้วไปหนึ่งข่าวโยเอะนั่งเจ้าคอรอท่าผู้ใดยอยู่นาะนี่นเนาะนั่งทาคอยงัวคอยควายอยู่นี่แล้วคอยอลูกเต้าเนี่ยผุดทางเสีพผุนลงมาเยี่ยมมายามม,มาจกงัวจกค <laughs> ว้ามาจบมึงข่าวหนาข่าวยุพี่น้องไงนเนาะสบายดีป้าลุงไหมสบายดีโอ้ยสบายดีโอ้ยบอดี้บอดี้ผมเล่าแต่โดนเนี่ยได้พี่น้องเเยนาะ บาได้เห็นกันล้นเติบแล้วน<อ>นเนาะเข่าจนฉีออกหมากออกพลแล้วนี่ถามย่ามำไมวิง่งจะวาอยู่เชปเป์ปนเชปป์ปนเดียวบางเขาน้ำหน้าก็คือสีแดงเดือนเดืองอันก้มเข้มเนี่ยก็มีพ่นปลอปลาแร่ก็ลายอยูอ่ดอแจ็คชิวาที่ไหนเลยหย,ย่ากับพ่อหย่าหย่าลายเนาะนาลูกเนาะปีนี้นาพ่อน้องเชิญเพื่อนนันตะเก้าบัดได้แบบนี้ เก้านั้นห่วงเข่ากันเว้อแล้หมู่กายทางก่นช่วงหิเซลพิ่นวานปีนี้บ้านเอาพี่น้องไงเนาะปีตเก่าน่ะมีแต่ทางตุูพ่อเพิ่นเห็ดดำดำเอาพี่น้องไงเนาะงามตะเก้างามงามหมูได้เบ้างนะงามนั่นมันน่าตีนบ้านในปีนี้ผิดพลาดเพนึงยิอลองผิดลองถือวงก้อนพี่น้องไงบ้านเอาปีนี้แต่ว่ารุ่นเบิ่งเนาะสิได้จักชอบเจ้าว่าแม่ก้าวองให้นั่นมันตัวนี้ตัวให้ไงนะมัด ตัวให้ได้เข่าแต่เข่าจะเข่าเนาะพี่เนาะโอ้รำหันกันมันจะชิชามชามชอบชีโชขุนได้จะหันหันจะเก่ากับขานี่มานี่กันนั้นโยชามชิชิชิขุนเอออันนี้ชิฮอตยี่บวชชาวปีนี้เนาะชิฮอตยี่บวชชิบชอบเนาะบนนี้เอ้าได้อยืนนะวานงามอยู่ได้งามอยู่นุ่งซองามเป็นโบนงามอยู่พี่น้องเลยงามเป็นโอนมันมองงามไปเสมองามเป็นบั้งโอน นี่แถวนี่งามมีแต่ให้ตัวนั้นได้อยากเชียรนี่หให้ง่างยแน่ะบางทางน้ำข้าไปนะั่นเรื่องตัวนี้กตงาม<อ>ปีหน้านี่เสียให้พิ่นดำแหละกับตกแรงให้พิ่นชื่อพุ่นลงมาใช่พิ่นคายขี้เก็บใกล้อยู่ลงมาทกใช่แต่ปีนี้อันบ้านเอาก้อนปีนี้พี่้องเลยเราปีหน้าตั้งรักใหม่ก่อนเราเบิ่งหน้าเบืองในปีหน้านี่สิพากันดำเาาววาามาพี่นัองเพราะว่าหน้าหม่แน่เนาพิ่นดุดตู้พ่อพิ่น อาคนมาดุดไห้ตอนตั้งแต่ตะกี้พูดแหละดูมันเป็นดินไม่ดมดิ้นดมดูดน้ำได้หมูดูดบ้านเอาบ้านเอาน้องเบิ้งปีหน้าปีหน้าก่อนหยาลายเนาะปีนี้เนาะสมควรพี่น้องเอ้เอาเบิ้งก่อนเบิ้งก่อนปีนี้เนาะเใช่น้องเอ้อันนี้ไปมาตลาดตลาดดูดชื่อนี่มาฝากมาหนี้เอาลองมังยูกขนมแป้งอันนี้ขนมขนมอย่างไรก็มาด ขามเนาะมาขามก็มาเที้ยงเออพอได้มาวายเข่าเอาอาอันพ่อน้องนิวชื่อมานั่นหวานน้อยมาขามนะาชื่อมานีอนะนี่ก็คือการหวานยุ่นใช่ยุ่นเนาะนี่แล้วก็นี่ยเพิ่นซื้อให้แต่พอแค่เพิ่นอันนี้นะไม่ไ้ขนมแบบนี้นี่ยเพิ่นมาให้ม่ตุ้อีกอันนี้แซ่บได้ขนมนี่เนี่ยเพิ่นมาอ๋อ แคบอยู่เนาะแคบแม่คุณนี็นี้ได้สุกภาพักคือเกาทำลางตัวตัวนี่แหละมีแต่ตัวเจ็บแข้งเจ็บขานี่บอสตัวตัวหัวเขานี่แหละหลายคนอยู่ว่าคือผัวผ้าเมย์ไปปัวอยู่ผู้ห้องหมอทิโปนพนวัสด์อ้าพนว่ามันยางได้ติกกระติ้ ทั้งเนี่ยพันจอยอันนี้มาทั้งตูมาทั้งทั้งนี่ตูมาอ้วนทั้งนี่มาด้อยเออมันมันเป็นนี่เลยมันเจ็บแต่มวงหัวเขานี่หรือว่านี่น้ำนี่แหละนี่นี่เขาแต่น้ำเบื้องนี้นั่นเบื้องนี้นันยอเขายนาะบอกอยากึ้นนั่นบอได้เจ็บบอกบออยากเจ็บมันทำย่อขมหัวขมยางนั่นเดี๋ยวนี้เนีใครเนี่ยอันย่อขมหัวทขมด้วยกี่นั่นโอ้ยมันย่างเอาเองน้ำเลยเออมัน งอมันยุบแข้งยุบขานี่นั่นนั่งเชือกอะแทงดีเดทดีเอทอยู่ในแทงกันมีนะอืมมันอันนั้นเดมันเส้นเอ็นเนาะเอ็นเหาอืมิแต่อันชื่ออันวานคนแข่งน้อยพี่น้องเไยเนาะแข่งบุรีสัมกุแข่งอันนั้นมันนั่นหัวจังไขคร่และอันอันวายานู่ค้ำหัวจังไข่นั่นมานวดอยู่ในเลยเบิดสามกองสี่กองอยู่เลย มาว่าน้ำแขงนวดไปทีแล้วเพราะว่าเอฟซีเพิ่นเห็นทางน้องแล้วน้องต้นกล้าพี่น้องอยู่ซปโปนเนาะมาผังเข็มไปแน่เพิน่นสช้แทงเข็มใช่มงแขงมุงนี่นี่นเออแทงเข็มปักเข็มใช่แล้วก็เอาไปผ้าซดใชเอ,อ่แล้วก็บีบนวดบานน้ำมันทาอืมแทงเพจมอเพิ่นหักษาแบบผังเข็มเนาะ จะว่าเศร้าเพิ่นว่ะคือบ่พาตู้เม่เจ้าไปรักษาเบิ่งแน่ว่ซั่นะสิย่านฮะย่านไม่เหมี่ยเออย่านแล้วมันเพิ่นพังเข็มเข็มเร็มๆนี่แทงเข้าไปรดนี่องยันแทงไปได้หลุดยันดุยันยางย่างบ่ได้บ่อยางดุดยันกระเทาะกัวเกาอือยันกระเทาะกัวเกาตายตูวมันเป็นคนอ้วนบัดนี้อืออันยันนั็นเพิ่นจอยเสมอกันน่ะผู้เพิ่นเจ็บน่ะ เนาะแล้วมาถามเบิ้งคำว่าอยากไปก็ชี้ภาพไปว่ะเนาะอยู่ซีปูนพุ่นน่ะไกลเทไพเลยย่าดเลยไปไกลดุดมันอันมันอยังนักกระโตนักข้างนี้นักแข่งพี่่นนีจะลดหุ้นเนาะเนาะเฮ็ดนีได้สันเฮ็ดนีได้มีเฮ็ดนีได้สิเฮ็ดมันสิลดรูปบาทนี่สิลดได้ในมุนกิ่งกิ่งไปให้ตัวไครบาทนี่พี่ยังไงเนาะ อ,อ่บุหินหอดข้ออะไรนี่ข้อไม่เห็นแ้่มันนั่เคือเอ๋ยวนี่นันแบบนั่เคือนะคตเน่อยากเก็บเนี่น้ำนีน้ำนีนี่นี่นี่คำคำตัวนี่ชีเจ็บนี่ชีเก็บแล้วมันชี้ห้อนันห้อนชี้เก็บมันห้อนี่ง่อไม่อยขึ้นน้ำนีอยากขึ้นห้องคลุยคริวเด้หักม่ได้ยังนั่เคืออาวี่ว่าพันไม่พันตกพี่ว่าจ็ตกแจกงยังบาบไม่ได้เห็นอยังกับบามันจะคเก็บกัเก็บได้น้ำนีอี่แหละครั ดกเก่าแล้วเนี่ยแลก,กินไก่กินพวกสัตว์ปีกบ่ให้กินบ่บ่ไก่กิ้นนู้นกินแต่กินแต่ <c ười> เ, <c ười> เป็ดนีชื่อเอ้าเป็ดกินกันแล้วสัตว์ปีกเนาะเป็ดกับนกนกนิดหน่อยกินอยู่เป็นเราบริยาคให้กินพวกสัตว์ปีกพวกอันนี้นี่มันเจ็บตาเจ็บกล้ามเนื้อนี่เพิ่นโมให้กินมันมันจะเป็นปดกเก่าเนี่ยอันนี้อืมันต้วนนายเราได้เนาะมันนั่นเนาะเขงคาเรา พี่น้องมันมีแต่ข่าวว่าอยู่ว่าอยู่กับเมรินวินเนอร์บอสหรือว่าหายจงหายใจปกติบ่บ่บ่ได้เป็นคืหัวหางบ่ได้เจ็บจะม้อยเนาะเอออายุสั้นที่นี่ถ้ามาลาห้าลูกมานยังกับ่หายใจพื่นผากคนมีกุตรมันอยากนั่งมันมันอยากนั่งมีแต่มันเจ็บน้ำเค็งน้ำค่าจืซื้อเนาะเออเออเออเนีนอนยานอนกลางคืนอย่างกับมือมือ บ่เมนว่าสิเจ็บแต่ละมือคู่มือมือดอกมือมือมันขึ้นอยากเจ็บดอกก็เจ็บสมมติว่าเขากินอันเนี่ยพิษบบอกคือว่านี่ไหนบ่ฮู้เขากะเป็นเจ็บเป็นเจ็บปวดโรคดอกอันหัวเขานี้เนาะอห้ยุสันพี่น้องระบบภายในของเราบริบปินเนีนยน้อกัรช้าคู่มือนี่นั่นบมดันบ่พวกบาบงบาหวานเนาะบ่คอยมีตัวนั้นพี่นนน้ออองเปปปวววดดด ปวดว่าวาปวดอันมันมันเนาะมันไม่ชาปวดแท้มันคัดชี่งอ่บอย่ขึ้นงอ่บอยากขึ้นนด็กะทั้งเทียมอย่กปวดปวดนี้นดกะบอกไอ้แพทย์มาชักยาแล้วก็สร้างให้เข็มหาสิพันมือน่ะแล้วว่าแม่เป็นแมบไรมันปวดน้ำแข็งน้ำคานี่แนละว่ะหัวหางด้อเบอรไม่เจ็บว่ะขาวหาก็หู่จักอยู่บาดไข่เนาะบาดเป็นว่าเป็นไข่มันก็ต้องเป็นไข่เด็ก็เจ็บหัวเจ็บหาง เจ็บหัวเจ็บหนังโดดบ่เอานี่กับชาอยู่กับตูเมย์เพิ่นมานี่กับพี่น้องเลยเนาะเรบุกคอยได้เห็นเพิ่นเป็นเป็นแบบว่าวิ่นหัววิ่นหางพราพี่นดยเนาะแต่เก้ากะมีแต่ถอกท่องเราเราเคยเป็นพี่น้องเลยท่องเสียเนาะแล้วกะแบบว่าปวดแข้งปวดขาเล็กเลน้อยปวดนึงเนี่เรื่องแบบว่าปวดไปได้ยังว่าคันแน่ว่าทำแงนี่แทงนี้กะมัน แข็งแรงใหญ่ทําการกสิกรรอยู่บ่ทันได้นั่นอยู่ดอกมันอันตัวนี้มันนั่นน่ะมันมันอยากนักนําี้แอยู่เพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยอยู่เนาะาอยู่คุ้คนี่มานี่นั่นเฮ็ดหยังก็ได้เบิดได้เบิดได้เบิดเข้าอยู่มันมันคันตัวนี้เฮาย่างลายมันอยากยันอยากล้มคําบ่จับไม้อยากล้มคนแขงน้อยพี่น้องเนาะคนแขงบ่สมกับกระโตอกระโตใหญ่บัดแข้งบัดน้อยโลดโอ้ยพี่น้องอ้ซํากไข่ไก่เอาซื่ออัน เนาะรา้กมือนี่น่มน้ำหัวโจกใจนั่งสิโม่ยุ่มนั่นนี้ชเถือนออก่ยูรอกซนเนามีแต่ตัวนี้นะเฮาบำบัดเองเฮาตัวนี้เฮามันเยียดแขงบ่เยบ่เยนั่งพับบ่เยียดเยียดใช่เนาะนี่เดกแกมันเศร้ามาก็ดทุบกับกับอยู่ตนีแกดมม้หวหน้หมองไม้ยี่เนะยางโม่ยีเลยยาโย่ได้อันยางไปดรงน้นนี้แลขัดชักเฮาหักบได้ปลาไม่ได้ อย่างว่างัวลงไปกินข้าวมื้อนั้นเต็มปื้อลงไปดมเพียงพี่โดมมันกันคณะอันคือโดมถึงได้น้ำหันกันเนาะเลยอันคนชาวบ้านมาเห็นมันประลองไปยังล่องเลยัวโอ้ยมันท่วมหัวเจ้าแนวแมนโยหน้านหน้ารมเนาะมื้อมื้นขึ้นได้บาทหนึ่งแต่ก็เฮอนั่นจกเคือจันข้าวดันหยาบอย่าง มันนั่งคานขึ้นมาบาดแล้วคนขี่เหื่อแม่ตุแม่ขี่น้องไเคืออะไรเนาะบบคือเบาใจเบาใจในนี่บกบมีเหื่อเนาะเป็นคนที่เหื่อปลายโมเมนต์น่งเล่าหรอกวิดาห้องกางวิ่งย่างยังกินคือว่าเ้ากินห่อนกินเกงห่อนแข่งยังนี่เมื่อวานนี่เอ็นเพิ่นไปเอ็นเพิ่นผ้ามาเพินผ้ากินเพื่อมันเยอะโบแล้วมีหุ่นจับยังมาตะ้งใจแล้วมูอเดียวบังมูอนั่นทำไมจะมีเยอะ มองอย่าบังตัวเงมันมันฮ้อนเออนะแล้วเือออกบ่เป็นหยังมันเือออกลายนี่นี่ดีเนาะเือนี่โอยอยู่ดอกเครื่องไอ้ผมเพมเราก็ยังบ่ทันได้มีสีขาวสีหยังนี่เนาะหักดนนะเออน่ะดนี่นนั้นวีนั่นีแล้วปีนี้เอ้าว่า6 6แล้วบ่อ๋อี้มีผมขาวจังอันไดผมเาไดเนาะ เออผมยังมองออกเด้อให้ดูให้มาให้ลูกมาบึ้งให้ผมไม่แน่ได้น้อยแทนชั้นมีน้ำเสร็จน้ำใดเนาะไม่ใช่ให้เช็ดท่าไลก็เช็ดพันเช็ดชงเขาไม่อยากหาเลยอันผมมีตู้นี่เพื่อเิ็ดให้หอดหาเช็ดเพื่อเิ็ดให้หอดหาพันเขาอ่ะอ๋อใช่เขาเนี่อยู่เนาะยังเป็นสาวอยู่เก้งโดนแต่ว่าชิบวัดแล้วผมเราพี่น้องเราแบมัดหัดจุกหนึ่งเนาะ วีชาอันนี้ก็ข้าวชานันยังยาสะหัวชาหัวพนุเอามาให้นวดมายังฮัางดูหมอกนั่นน่ะไอ้น่ยพุงดูหมอกนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะโดนโมาดิ่นน้ำเล้าเถื่อนึงก็ได้แต็มักไม้ปักตอกนี่แล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่อันนี้มักแตงแม่เบิ้งโยู์หันทางในมันมียังหันเบิ้งยูกหันมักแตงแตงตะก้าวมีใส่แต่ก้าวมักแตงมีใส่มีในแล้ว่าเนาะเอามียังถ่านนี่นะ มือนเงินพันลงพันลืมอยู่น้ำสุงมมะแขงไปจักเนาะเอ้าวใจแล้วเฮยออนี่เงินลูกเองนี่แล้วเนาะเงินเดือนเนาะเอามาให้เมย์ใส่น้ำเนาะแบ่งให้เมย์ร้านนึงไว้ซื้ออยู่ในกินชื่อหือชื่อยาชื่อกาแฟแล้วกินยูเนาะกินยูกันกาแฟกันอืมจักไปช้างอันมื้อนั่งกาเมย์น้องเชื่อ เอาลงมาให้อ่าขนมตุ้ยมาเป็นกาแฟเด้อดดนอีม่มียังโกโก้แล้วมียังแล้วมาพอี่เพิ่นเออโกโกมาให้กินไก่อยู่ดีไม่แห้งว่ะชุกกาพฟแกงแห้งเลยร่ำรวยว่ะบาตรละเมื่อได้รถทามเมอวินเนอร์บาดนี้มียังอันอันเราเอามาให้นี่ โกะฉันบอกไปยังโกโก้เออโกโก้โกโก้กาโกโก้นั่นมันเป็นยังโกโก้เอ้าบดใจข้อมบอกเล้โกโก้เหมือนนะโกโก้ไปเขากินนต่มันเห็ดแห้หุ่นดีอืมอันนั้นนะแม่นกินแต่มันมันสีเห็ดแห้เขาบกอวดกินด้แล้วอันนั้นกะสิเป็นยังหากจะกินชงยังทามนิวอันอินมียังอันนี้นะเอาโกโก้มียังเป็นโกโก้บ่อคักคักเน้ะเป้บ่อชืุอ อันผู <Ele> ้เอามาใหกัเอามาให้คนผู้บบจักเนาะร้านอะไรร้าจักกับกาแฟกาแฟแบตตัวแบบนี่ยร้านบัตยารามนะกันโกโก้ทำยังโกโก้นี่แหละพี่น้องเลยเนาะทางประจานการไปดนมาดิ่นน้ำเพิ่นเพื่อนึ่งแบงปันให้แม่ไส้น้ำเนาะเอาไว้ซื้อแนวยู่ในกินนี่อะไรเพิ่นมาขายยังเสบๆกับซื้อเอาเนาะกับที่ซื้อยังมาให้บบชู่ว่าเพ่นชียากยังพี่น้องเลยเนาะอันนี้ก็ เงินป้าลุงเพิ่นไปแล้วเนาะเงินเพิ่นเบิ่งเพิ่นส้มลูกเพิ่นติดตามลูกเลยก็เฮ็ดให้ลูกได้เงินเนาะกดเพิ่นกดได้กดแชร์เบิ่งโฆษณาให้แล้วก็เฮ็ดให้ได้เงินเลยก็เอามาแบ่งให้แม่มื้อนี้เนาะกับผู้เละคำสิขอบมุกขอบใจเพิ่นก็ขอบมุกขอบใจป้าลุงผู้ใดผู้เพิ่นเบิ่งโฆษณาให้เด้อเนาะเอออ้าวเด้อป้าลุงเอ้ยอันที่บ้าน บาจารย์เอาเงินเอาคำมาให้แม่นี่ยนะเงินป้าเงินลุงให้ยูดีมีเฮงให้เพิ่นน่ำเพิ่นด้วยให้เป็นอันหทมโพหมหักไจเด้อป้าลุงเอ้ยมีสุขภาพแข็งแรงตกุ๊กาบ่ให้ไหลตกไพ่บวชไฮใหม่เด้อมีแต่มีความชุกความเจริญเดลอสบายดีสบายดีเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะที่ติดตามเบืองส้มเนาะคลิปบาอาจารย์พี่น้องอะไรเนาะจนเฮ็ดให้ มีวาวจันได้เมื่อนี้กะย้อนผู้ใหญ่ใจดีเอฟซีทีเบิงทีส้มนั่นแหละพี่น้องไ้เนาะทีหูจักไม่ตุ้ยได้เมื่อนี้กะย้อนเอฟซีที่นผู้เพิ่นเบิงเพิ่นส้มทางซ่องของวาวจันนั่นแหละพี่น้องไ้เนาะกะหักแพงครอบครัวของพวกเฮาเลยตลอดมาเนาะแม่เนาะคอยเบิ่นคอยแงงคอยเดี่ยงคอยเกลือซอยซุมเฮาจนมีไทยมื่อนี่ได้กะย้อนกันแหละพี่น้องไ้เนาะบัดสุขสุคนที่เบิงทีส้มเฮาเนาะแม่เนาะแมนมีความชุกความเจริญให้เพิ่น มีหน้ามีตาให้มึงลูกเบิ้งเต้าต่อไปเด้อลูกเด้ออ่าล um ูกพี่น้องเนาะเอากรบปุมีอย่างไรมืึอนี้กระมาผากมาต้อนเพิ่นเนาะเด็กๆน้อยๆนี่มะแตงมีมะขามมี่มกเกี้ยงมีขนมใช่เบิ้งสิไปเบิ้งปูเบิ้งปลาก้อนสะบัดนี่นอ่าผูกพาย่อบพลังมากเลยพี่น้องเลยเนาะเออโมเมนต์บดแต่ว่าป่าน้ำให้น้ำหนาเนาะเยอะมันกัจัดที่ดะแบบไรเนะ อืมเอาเอาเอาเก็บไปเด้อเอาไว้ก yeah. <arians> ินเด้อเออปลาเซนบานี้พี่น้องเลยเนาะฝนมาแล้วพี่น้องเลยผรูสายมาแล้วหิงอ่อสีเกี้ยวเข่าตากฝนก็พ่อแห้งเอ๊แต่ว่ายังบ่ท่านออกดอกนากะพี่น้องเลยยังบ่ท่านมีอืมกะคือสิบ่มีการเกี่ยวตากฝนดอกพี่น้องเพราะว่าอ่าเป็นเข่ากลางเนาะ ทางนาบรจันนี่เป็นเข่ากลางบดเลยพี่น้องไงเนาะก็คือสีหลอดปลอดภัยอยู่เนาะเพราะว่าสังเกตเบว่งตะเก่านี่มันมันออกบดได,ได้อันนี้ยังบ่ทันเห็นเนาะเออก็คือสีหลอดอยู่ปีนี้พี่น้องเพราะว่ายังอีกอยู่ได้ผลนี่ได้เนาะยังอีกหลายอยู่เออเรือนหนานี่ก็ยังชิมีอยู่ผลนี่เออคำผู้ใดออกก้อนปีนี้ก็จะเตรียมโตได้ห้อย ปลาดุ๊ดเล้่ยวดีแท้แล้วพี่น้องเอ้ยเอานอกจากโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาสะพรายแม่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาแบ่งน้ำจิตน้ำใจอ่าให้แม่ใส่กอดสรรสะพี่น้องเลยก็ขอขอมุกขอบใจเนาะเบิ้ลสู่ขู่สู่คนพี่น้องเลยที่ติดตามเบมึงส้มคลิปเนาะแล้วก็หักแพงครอบครัวของบ่าวจันเนาะอ่าโว่าสิเป็นทางบ่าวบุญสารวัลพี่น้องเลยที่เราเป็นน้องเคยเนาะ ที่ว่าจันเอาเพิ่นไปน้ำกะเห็ดให้ว่าบุญเพิ่นมีมือนี้ได้กะเนาะขอมุกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เบิ่งที่แยงทางครอบครัวของน้องๆเนาะกะอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะกะเบิ่งน้ำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่น้ำกันเนาะให้หน้ากากน้ำมือนี้แหละเนาะเบิ่งปั่นกันเบิ่งอืมกะอันนี้ได้สับพี่น้องเไยเนาะอเอ้ากะ สำหรับคลิปนี้บ่าวจันขอโตจบคลิปนี้เพียงสคนี้ก่อนแล้วพี่น้องไอ้เนาะก็ขอบขอบใจเด้อบัสสุขสุคนทีเขามาเบึงมาชมคลิปนี้จนจบโดยพระคำโคสนาเนาะก็ขอบขอบใจหล,ลายๆพี่น้องสบายดีเด้อเมื่อนี้เนาะไปโอ้ผลมาแล้วพี่น้องเอ้ยผ่าหมืดกิดหมืดก่อนมาแล้วเนาะเอาไป